แม่น้ำหนึ่งรัฐบาลไทย งวดหนึ่งตุลาคมสองห้าหกสาม เน้นเน้นฟันที่เลขสี่ งวดนี้เลขสวยมาก จะมีชุดไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ รัฐบาลไทย งวดที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสาม แม่น้ำหนึ่ง เน้นฟันที่เลขสี่นะคะ และก็จะมีชุดสองตัว และชุดสามตัว จะมีชุดไหนบ้าง ตรงกับใจที่เราคิดไว้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสาม แม่น้ำหนึ่ง เน้นฟันที่เลขสี่นะคะ เลขที่ชอบก็จะมี สี่แปด เม็ดเดียว หกสี่แปด ชุดเน้นนะคะ สี่หก สี่ศูนย์ หกแปด ชุดเจาะสองตัวนะคะ หกศูนย์ สามหก แปดศูนย์ ศูนย์สาม สามแปด และสี่สามค่ะ ชุดแตกสามตัวนะคะ มี หกสี่แปด สามสี่แปด ศูนย์สี่แปด สี่สามศูนย์ สี่สามหก สี่หกศูนย์ แปดหกสาม แปดหกศูนย์ และหกสามศูนย์ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวแอดจะทวนแนวทางรัฐบาลไทย งวดที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสาม ของแม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่ง งวดนี้เน้นฟันที่เลขสี่นะคะ เลขที่ชอบ สี่แปด ค่ะ เม็ดเดียว หกสี่แปด ชุดเน้นสองตัวนะคะ สี่หก สี่ศูนย์ หกแปด ชุดเจาะนะคะ หกศูนย์ สามหก แปดศูนย์ ศูนย์สาม สามแปด และสี่สามค่ะ และชุดสามตัวแตกนะคะ ก็จะมี หกสี่แปด สามสี่แปด ศูนย์สี่แปด สี่สามศูนย์ สี่สามหก สี่หกศูนย์ แปดหกสาม แปดหกศูนย์ และหกสามศูนย์ นะคะ ค่ะ และทั้งหมดเป็นแนวทางรัฐบาลไทย งวดที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสาม ของแม่น้ำหนึ่งนะคะ งวดนี้แม่น้ำหนึ่ง เน้นฟันที่เลขสี่นะคะ และงวดนี้แม่น้ำหนึ่งให้มาหลายชุดพอสมควร มีชุดไหนที่ตรงใจกับท่านผู้ชมบ้างหรือเปล่าคะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ